สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้เขยเมืองดอกบัวพามาสัมหมายสานะครับ ผม ที่เฮาใส่กับดักพวกเขานะครับตอนมื้อนี้เฮาสิมาปราบมันด้วย บ่วงครับ ผมที่ปูพรมใส่เลยครับทุกซอกทุกมุมของมันเลยครับ ผม ไปครับไปใส่บ่วงน้ำกันครับ พี่น้อง ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยครับผมแม่นดงกับดักเด้อบาทครับ ดงบ่วงครับ จุดนี้ผมใส่1 2 3 4 4หลังเลยครับกาบ่เห็นไปใส่มาใส่เลยครับ ผม นี่ครับ มันก็ยังมีห้อยขวัดออกมาเรื่อยๆนะครับ ขวัดไขว้ออกมาอีกเรื่อยๆครับ ผม โอ้โหครับปากหู้ครับ ผมก็ใส่ไว้นี่นะครับหมองนึงทางขึ้นทางลง แยกนี่น้ำ แยกไม่หันน้ำแยกไปนี่นะครับ พี่น้อง กาว่าสิเหมือนไปใส่มาใส่เลยละ จุดพุ่นก็เป็นดงกันครับผม ครับพี่น้องสีเหลียวเห็นมั้ยนะครับ ทางลงหมนี้ ผมก็ดักไว้นะครับ ดักไว้ครับโอ้นี่นะครับเดี๋ยวไปเหลืองๆนี่โมเมนต์อย่างหรอครับ มีแตะบวงครับผม ปากหู้ก็ใส่ครับ จุดนี้ก็ใส่ครับ ปากหู้ซ้ายขวาใส่เบิดครับ ผม สิบ่ให้ไปใส่มาใส่แล้วครับ นี่แม่นเบิดแล้วครับนี่ นี่ครับ จุดนี้ เอาเป็นว่าจังทำมาลุ่นมาชมน้ำกันนะครับ ผมว่า เขยเมืองดอกบัวสียังที่ได้มันบอครับหนูไม้นี่ โอ้ยดงกับดักบงบวงครับนี่ไปใส่ให้ก็กับระเบิดครับผม นี่เห็นนะครับ ทางออดๆไปนี่นะครับ ผมก็ดักไป ดักนี้ครับ มึงสีเก่งอยู่บ่เอาถ้าเบิ้งน้ำกันครับผมมืออื่นเศร้า ว่าเฮาสีได้โตนบ่พี่น้อง ไปครับทะลุนกันครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายาม บวงเกานะครับ ผม หมายสะเนี่ยครับมื้อนี้ดงบวงนะพี่น้อง ว่าเฮาสีนี้ ความหมานความหยังไปฝากพี่น้องบ่ ยังบ่ทันมีห้อยต่ำนะครับบวง ดงบวงเฮา แถวนี้ก็ยังเนาะครับ เอาแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับ ไอ้นี่ เดี๋ยว มันถีรุดบอพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตครับขออนุญาต จัดการนะครับเดี๋ยวมันถีรุด ใส่ กับดักมันบ่เข่าบ่ ใส่ละหาง หางเจ้ายุใส หางเจ้ามาทำไม ใส่ละ เรียบร้อยครับพี่น้อง เต็มกำมือครับ อุ้ย สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด เอายากเอาซ่าแท้ นี่พี่น้อง อุ้ยยางอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย มันแผงหนูแผงหมดนี่ครับนี่ กากซากเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ผมตามันใส่กับดัก ไม่เคยถือจักเทือนะพี่น้อง หมานคือเก่าครับพี่น้องค่ำคืนนี้ ไปครับย้ำหลังต่อไปอีกบ่หลายหลังหรอกครับ ขออนุญาตเก็บครับหมานแล้วครับหมานแล้วไปครับพี่น้อง ย้ำกันต่อ หลังนี้ก็ยังพันทำงานครับ ผมยังเลยบ่ หลังนี้กับบ้านนี่ลันนะครับ มึงพี่น้องสิยังหลงเหลือโตอีกบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ ยมองนี้กระจังแห้งพี่น้องเอ้ย ควัดออกมาอีกแล้วพี่น้อง ตัวบวงเฮา อย่าพึ่งอย่าพึ่ง คือบ่ต่ำบวงจากหลัง บัวท่านนี่หยัง หลังนี้กะ แต่ว่าควัดไขว้เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยทั้งเทิงคุณครับ มันควัดไขว้ออกเรื่อยๆครับพี่น้อง คือบ่มาถือบวงเขาอีก ผมว่าบวงผมหายอยู่ได้ยัน คือบ่มีห้อยห้อง ห้อยดินอีก 1 2 3 4ที่นี่ สิอยู่ใส่อีก เดี๋ยว ผมตั้งรักไม่กัน ผมได้ก็ว่าบวง ฟังนี่ กับบ้านลัน มันยังควัดหากินอยู่เลยพี่น้อง ผมว่าหนูต้องมีอีกแล้วครับมันถิ หลังนี่กับบ้านพานเนาะ ตกใจตัวนี้บ่พี่น้อง เดี๋ยวจะแต่งบวงไว้ขึ้นครับ ทีเด็ดอีกแล้วครับ บอกแล้วมึงต้องโดนกับดัก โดนยากนักใช่ไหม ที่แรกผมว่าผมสิบ่ออกมาแล้วครับ ผมว่าสิมายามมืออื่นเศร้าเที่ยเดียว อดบ่ได้ครับ นอนเบิ่งไปเบิ่งมา ไปมันก็น่าว่าซั่น ถ้ามันถือถ้ามันขาดว่า ถ้ามันกับเหล็กผมก็สิบ่มาเบิ่งหรอกครับ อันนี้เป็นบ่วง ว่ากับเหล็กนี่หนูมันเราแว่งแล้วครับผม เอา ไปครับพี่น้องในตัวนึงแล้วละมือนี่ มาลุ้นอีกมืออื่นเศร้าครับผม โอ้อ้วนอยู่ครับอ้วนอ้วน หนูแผงครับ เอายากเอาซ่าอะไร ตายย้อนบวงวอมึง บอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ อย่าให้ศูนย์อย่าให้ศูนย์ เฮ้ยนี่อยู่ฟังนี่ก็มีตัวนี้พี่น้องลืม แต่แย่งเบิ่งแต่ที่แรก เป็นยังไง ฟังนี่ ฟังนี้ฟังนี้ บอครับ หลังนี่ อยู่ในน้ำให้ดีครับพี่น้องอ๋อยัง ใส่มันเป็นทางมาน้ำ ง่ายครับพี่น้องผมก็เลยใส่ อุ้ยเลี้ยวไปครับ เหลืองๆยังไม่แมง <laughs> แต่ขั้นบวงครับมันว่าถือเป็นจังได ไปครับถ้าพ่อกันมืออื่นเศร้าครับผม ว่าสีนี้ แต้มบ่เนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ฝันดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาครับเช้านี้กลับมาพบพ้อกันคือเก่าครับผม มากู้บ่วงครับ ยามบ่วงเฮาครับเฮามาใส่ไว้หมายเก่าเฮานี่แหละครับ หมายสระนี่แหละครับเมื่อคืนเฮาก็ซัดไปแล้วครับตัวหนึ่ง มาครับรอบเช้านี้เฮาสิได้บ่นะครับมื้อนี้ออกมาสวยแน่ครับ ผมนอนตื่นสวย 7 โมงสิเครื่องแล้วครับ ไปครับ ลงหมายกันครับ ผม พาเฮาสิมีแต้มบ่เช้านี้ มาครับพี่น้อง เอ้ย รอบเช้าเฮาสิเป็นจังไดเนาะรอบเช้านี่เนาะ มีแต้มให้พี่ให้น้องเฮาบ่ โอ้ ฟังนี่บ่มีค้านเลยครับ บ่วงยังคือเก่าครับ สองหลังผ่านไป พูดแล้วครับ แมนเบิดแล้วครับ คันบ่วงตั้งสาบลาบอยู่ ดงบ่วงครับ ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิม หลังนี้ก็ยังเหมือนเดิม ว้ายสิมีแต้มบ่เนาะพี่น้อง มันคือเก่าอยู่ <laughs> คือถอนเอาถอนเอาแท้พี่น้องเอ้ย มันคือบ่มีจุกจุกจักจัก โอ้ เดี๋ยวหาหม่องว่างไว้กัน จังมาเก็บ หลังนี้ก็ซื่อๆอยู่ หลัง โอ้ ยินเสียงแล้วพี่น้อง เดี๋ยว โดนอีกแล้วครับ เช้านี้ ใส่พ่อเท้าๆเลยนะครับ ใส่น้อยครับจักถืกหลังใดเนาะ โอ้ถืก หลังมุมนี่ครับ เอาเช้านี้แต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง คือให้แท้ล่ะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง ใส่กับดักยากนักเหรอ พี่น้อง แต้มครับพอแสบๆนะครับเป็นหนูคั่วครับนี่ เอาแต้มแรกนะพี่น้อง นะพี่น้องพยายามกันเรื่อยๆโอ้ เห็นแล้วครับนี่มองมันถือ มันเป็นไอ้พี่ทางมาออกมาพี่ผมมาบ้านผมมาเห็น มันลงไปฝุ่น ขวยก็ยังขวดอีกอยู่ที่พี่น้อง เห็นบ่ ห้อยตีน ห้อยหางหลาก อยู่นี่ผ่านเบิดครับบวงหลังอยู่นี่ผ่านเบิด หลังนี่ก็ผ่านครับพี่น้อง บวง สิห้อยมันออกมาขวดกิน เคยใส่กับดักไว้นี่ครับมุนเอเล่เลยครับเขา มันยังยั่งอยู่ครับหนูนี่หนูว่านี่เบิดดอก ที่มันออกไปฝีมือนี่ครับ ออกไปป้อง ห้อยหากินไปน้ำทางอ๋อล้อดิพี่น้อง เอา เป็นว่าเช้านี้เขาก็ได้อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง แต้มร่วมกับเป็น2แต้มนะครับสำหรับผลงานบวงเขา จากเมื่อคืนตัวหนึ่งเช้าตัวหนึ่งเมื่อคืนก็ใส่แง่เนี่ยอยู่ เช้ามากกับบ่วันไหนนะครับก็ใส่หนูคั่วปกติแล้วครับผม เอาเป็นว่ากับ อำลาพาจากพี่น้องเข้าไปเพียงเท่านี้แหละครับผม สำหรับไม้นี่ก็ชื่อ สิปิดไม้แล้วครับผมไม้นี่ ถ้าเบื้องหลังสงกรานต์หมดแล้วครับถามมาเบื้องอีกว่าที่นี่โตบ่ สำหรับมือนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีนะครับเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มือนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ